อยากจะเลือกจังเลยแม่คุณเอ๋ยเลือกไปเลยนายกเบอร์ 4นำโชคเลือกเป็นนายกแม่คนสวย เลือกเบอร์นี้เท่านั้นทีมบริหารแถมยังเก่งอีกด้วยกาให้สวยๆพวกเราต้องช่วยขอแรงใจ อยากจะเลือกคนนี้นะพี่น้องต้องไปกาให้ได้เบอร์ 4นั่นไงเลือกคนรู้ใจทำงานเป็น ตั้งแต่8 โมงเช้าพวกเราอย่ามัวเดินเล่นถึง5 โมงเย็นเลือกคนทำเป็นไปช่วยกา
เพื่อร้อยเอ็ด ลูกไทยบ้านเข้าถึงพึ่งได้ ทางเลือกใหม่เพื่อร้อยเอ็ดบ้านเรา วันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนนี้เข้าคูหา เลือกจุรีพร สินธุไพร เบอร์ 4 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
สวดต้อนรับจุรีพร สินธุไพรเบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4
เพิ่นว่าฮักกันนั่นแม่นสิอยู่ฟากฟ้าหนแห่งทางใด ก็เสมอแนวในท่วมห้องนอนห้อง แม่นสิมีหนองกันทะเลขวางกันเคืองก็อาจหยุดอยู่ได้ไกลๆสิรวมถึงขั้นว่าแดดเต็มฟ้าพันหอนแห่งคือไฟ ขอแต่ใจเฮาฮักพันสิซุ่มเย็นคือน้ำขอให้ฮักกันไปเด้อพี่น้องเมืองสวง สามัคคีฮักบอยาสิแตกข้ามาคือน้ำพาข้าวเหนียวขอเสียงจุรีพรเบอร์ 4หน่อยค่ะ และนี่คือกำลังใจค่ะ นี่คือกำลังใจจากนะคะชมรมนะคะเสือปั่นปันสุขจากอำเภออาจสามารถวันนี้ปั่นจักรยานมาจากอาจสามารถเลยค่ะพี่น้องทุกคนคะด้วยแรงเชียร์แรงใจนะคะด้วยพลังกำลังใจนะคะด้วยหัวใจของพี่น้องทุกๆคนนะคะวันนี้แม่บ้านนะคะทางอำเภอเมืองสวงนะคะก็ได้มาผูกผ้าขาวม้านะคะผูกเอาไว้ให้มั่นให้แก่นผูกหัวใจจุรีพรกับหัวใจพี่น้องชาวเมืองสวงนะคะให้เป็นหัวใจเดียวกันค่ะพี่น้องหัวใจรักหัวใจศรัทธานะคะหัวใจมุ่งมั่นในการทำงานนะคะหัวใจในการสร้างสรรค์ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นนะคะหัวใจเดียวกันค่ะพี่น้องวันนี้ทุกอำเภอต่างมีหัวใจเดียวกันทุกคนต่างมีแรงรักแรงศรัทธานะคะวันนี้จุรีพรมาขอความรักความเมตตาขออาสารับใช้จุรีพร สินธุไพรมาด้วยความมุ่งมั่นมาด้วยความตั้งใจค่ะพี่น้องไม่ได้มาเพื่อใครไม่ได้เป็นตัวแทนของใครไม่ได้มาเพื่อที่จะ ให้ใครแต่มาเพื่อพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกค ร
ลูกไทบ้าน เข้าถึงพึ่งได้ จุรีพร สินธุไพร ทางเลือกใหม่ของคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องเมืองสวงที่เคารพรักค่ะ ดีใจหลายพี่น้องมีไมตรีจิตทั้งเสียงตอบรับแล้วก็ผูกผ้าอันนี้เป็นสิ่งที่จุรีพรมักที่สุดก็คือผ้าขาวม้าบ้านเฮานะคะ มื้อนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพ่อแม่พี่น้องอำเภอเมืองสวงที่เคารพรักทุกท่าน ฝากไปเด้อค่ะจุรีพรเบอร์ 4ได้บ่ค่ะพี่น้อง ลูกไทบ้านพอเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นลูกชาวนา มื้อนี้ได้ขออาสารับใส่ มารับใส่พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาเพราะว่าดิฉันจุรีพร อยู่อบจ.ร้อยเอ็ดเป็นรองนายกมา7 ปีค่ะพี่น้อง จึงหูว่าอบจ.ร้อยเอ็ดบ่พัฒนาจักเทื่อแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ดิฉันขออาสาเขามารับใช้ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคนร้อยเอ็ดไปน้ำกันพร้อมบ่ค่ะพี่น้อง ดิฉันมีความคิดว่าในอำเภอเมืองสวงเนี่ย มันจะมีอยู่หม่องหนึ่งคือจะส่งเสริมวังยาผุยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเอาบ่ค่ะพี่น้องเมืองสวง แล้วก็จะสนับสนุนตลาดเมืองสวงให้เป็นศูนย์กลางตลาดสดเอาบ่ค่ะพี่น้อง ถนนหนทางลาดยางเชื่อมทุกตำบลไปเลยเอาบ่ค่ะ ตั้งใจพี่น้องตั้งใจและไหลเขามาครั้งเนี่ยถ้าพี่น้องให้โอกาสขอโอกาสกับพี่กับน้องให้ดิฉันได้เข้ามาพัฒนาบ้านเมืองของเฮาซอยกัน